เอาละก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับรายการ Parker Gamer ที วี นะผมที่ผมมาเล่นเกม Minecraft เซิร์ฟเซิร์ฟอะไรครับผม อยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับ
เซิร์ฟอะไรครับ ชื่อเซิร์ฟอะไรจำไม่ได้
อะไรนะ ฮะ
ชื่อเซิร์ฟอะไรครับ
ชื่อเซิร์ฟเหรอ เอ็ม ซี Twitty ครับผม
ครับ อ่า แล้วก็แนะนำตัวเลยครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อไอ้เจ้าจีเคครับ
ชื่อเล่นครับ ชื่อเล่นชื่อเล่น
นะ
ชื่อเล่น ชื่ออะไรครับ
เล่นชื่อกองครับชื่อกอง
ชื่อชื่อกล้องนะครับผม
ครับผม
โอเค ไปให้เราข้ามรั้วมาตรงนี้ทำไมนี่ แล้วเราข้ามรั้วมาทำไมนี่ แล้วเข้าไปยังไงนี่
พิมพ์พิมพ์สปาวเลย
โอเค ผมจะพิมพ์ spawn นะ ปึ๊บ เอา โอเค ปุ๊บ โอ้เสียงดังมาก เบาเสียงแป๊บนึง โอเค ในเซิร์ฟนี้ก็มีอะไรบ้างครับ แนะนำหน่อย
มีอ่ามินิเกมครับผม แล้วก็กิจกรรมต่างๆหลายอย่างครับ
ครับ แล้วเซิร์ฟนี้เปิดมานานยังเหรอครับ
<laughs> เซิร์ฟนี้ก็เปิดมานานแล้วครับผม
นานแล้วนะผม ก็เซิร์ฟนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าผมได้เล่นไปแล้วประมาณหนึ่งวัน
ครับ
คือเมื่อวานก็เล่นด้วยกันนะผมก็เล่นมินิเกมบางอย่าง ซึ่งที่เป็นมินิเกมค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ ก็เมื่อวานเล่นมินิเกมมาไหนวะ Hunger Game
นี่นี่บล็อกปาร์ตี้ครับ
ทีเอ็น ดีเลย เออ Block Party เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมเล่นให้ดูด้วย คือตอนนี้มี spawn อยู่แค่นี้ใช่ไหมครับ spawn
เออเดี๋ยวก็เดินหน้ามานี่ครับผม
อ๋อ
อ่าว่ามันเลย
ปุ๊บโอ้ใหญ่มากครับ spawn ใหญ่มาก ถ้าเครื่อง lag หรือกระตุกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม เนื่องตอนนี้คอมกากมากตั้งแต่ผ่านไปสงกรานต์ไป ไม่คอมกากเน็ตกากครับผม อันนี้ก็เป็นจุดเลยครับเนี่ย
จุดอ่า เป็น
ตารางเติมเงิน
เออเหมือนแบบเติมเงิน อ่าใช่
อ๋อ นี่ครับถ้า เนี่ยก็มาดูเลยครับว่าราคาแต่ละอันก็ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้นะ ผมก็จะทิ้ง ไอ พี ไว้ข้างล่างคลิปนะ ผมก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้เลยนะ โอเค ตัวนี้คือของของ
ครับ อ่า item ฟรีครับผม
ของที่ใครๆก็
ฟรี item
เขาบอกว่าของฟรีไม่มีในโลกนี้ของฟรีมีในโลกแล้ว นะครับผมก็ค่อนข้างใหญ่
<laughs> คือคือของฟรีไม่มีในโลกนี่คือแบบต้องเอามาเอามาแล้วก็ใช้ใช่ปะ
ใช่
<laughs>
อ่า spawn ใหญ่มากครับ ผมไม่รู้นะว่าเครื่องผมกระตุกหรือเซิร์ฟกระตุกผมก็ไม่รู้นะ
ครับผม
เซิร์ฟไม่น่ากระตุกมั้ง น่าจะเป็นเครื่องผมกระตุก
ผมก็แหลกนิดนิดนึง
อืม อ่า แล้วก็ โอ้โห spawn ใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นจุด อี เอ็กซ์ พี ฟรี อ่า แล้วคุณก้องหายไปไหนเนี่ย อ๋อ
อยู่อยู่นี่ครับ
อยู่บนหัวหาไม่เจอ ตกไประวังตายนะครับบอกก่อน
อ่า
เซิร์ฟนี้ตายแล้วของตกไหมครับเนี่ย
เอ่อไม่ไม่ตกครับ
ตายแล้วของไม่ตกนะ เซิร์ฟนี้ก็ค่อนข้างจะดี และชอบมากเลยนะ ผมคือ คนคุณก้องเนี่ยเขาเป็น เออ จะเรียกว่าเป็นเพื่อนแอดมินดีกว่านะ
เอ่อรู้สึกผมเป็นรุ่นน้อง
ใช่ครับ เป็นเพื่อนหรือรุ่นน้องไม่รู้ แอดมินแล้วผมเดินมาตรงไหน
<laughs> รุ่นน้องครับ
แล้วผมเดินมาตรงไหนนี่
ครับผม
ตรงนี้คืออะไรโวแลก
เป็นคุกครับคุก
คุก เออใช่ผมขอถามว่าก่อน
ใช่
คือคุณเคยติดคุกไหม
<laughs> ไม่เคยครับ
ไม่เคย แล้วเซิร์ฟอื่นนะครับ เซิร์ฟอื่นนะเคยไหม
เซิร์ฟอื่นไม่เคยก็ไม่เคยครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เกรียน
อ๋อ เขาเป็นเด็กดีมากเลยนะ เป็นคนดี คนดีของสังคม
<laughs> แต่บางทีก็เกรียนหนักไปหนัก
ครับ ส่วนใหญ่ ผมว่าส่วนใหญ่เขาพิก ส่วนใหญ่กล้องเขาจะแบบเกรียนครับ แต่เขาไม่เห็น เช่นไป ไปลอบตีชาวบ้านเขา นะครับผม
<laughs> ประมาณนั้น
แต่เขาไม่เห็น โอเค สเปาใหญ่มาก รู้สึกน่าจะแนะนำ น่าจะไม่ค่อยหมดเนาะ ใหญ่มากจริง
อ่า
โอ้ แบบ เถาวัลย์นี่เพียบเลย แหม่ โอ้โห และอันนี้อะไรนี่ อะไรเนี่ย
เป็น quest ครับ
question
อ่า
มี quest ต่างๆเลย ไม่แต่ quest เกาะดาบธนู ของในการแลกคืออะไรอะ ขอดูหน่อย อ๋อ ต้นกล้า พวกต้นกล้านี้เอาไปแลกอะไรอะครับ อ้าว หลุดเลย
กรรม
กดมากหลุดเลย เอาแล้วก็กลับ ก็สวัสดีทุกท่านนะกับการพักเกมเมอร์ทีวีอีกรอบหนึ่งนะ โอ๊ย ตกใจ อีกรอบหนึ่งนะ ผมก็เมื่อกี้ได้เกิดอาการหลุด หลุด หลุดอย่างแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะ ผมก็ ขอประทานโทษด้วยนะครับผม อ่า อ่า แล้วก็อยู่คุณเดิมเช่นเคยนะ ผมก็คือคุณก้อง อ่า
ครับผม
โอเคไป เราไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่า โอเค ถ้าเรารีวิวสปาเสร็จเดี๋ยวรู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะเล่นมินิเกมให้ดู คือเมื่อวานผมก็ได้รู้จักคุณก้องกับตอนที่เขาบอกว่าเขาถ่ายทอดสดในทอล์กทอล์กผมก็รู้จักเขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผม โอเคไปไปไปปล่อยมันไปอย่างที่เป็น อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เอ่อขายของครับ เอาไว้เป็นที่ขายของครับ
อ๋อ shop เหรอ
อ่า ขายของต่าง
อ๋อ เข้าเข้าใจเข้าใจ
ๆคือคือเราเอาเอาข้าวมาขายที่นี่ได้ครับ แล้วเราก็ได้เงินกลับไป
อ๋อ ได้เงินกลับไป เดี๋ยวผมลองเอาเพชรขายดู
อ่า
โอเค เพชรก้อนละสามสิบดอลลาร์ อ่าผมขายปุ๊บ อ่า item of two โอเคครับ ตอนนี้ผมได้มาตังได้ตังมาสามสิบดอลลาร์เรียบร้อย ดูดิได้ไหม เข้าไหม เข้าตัวแล้วครับ เรียบร้อยสามสิบดอลลาร์ อ่า อันนี้ก็เป็น shop เล็กๆ หรือใหญ่ โอ้มีบนเรือด้วยนี่หว่า ไอ้ขนแกะน่าเป็นขนแกะ มองไม่เห็น อ่า จะมีจุดอื่นอีกไหมครับ นอกจากนี้
ก็มีครับ เดี๋ยวพาไป warp zone เลยดีกว่า
โอเคไป
นะ
warp zone
อ่า รู้สึกจะมี slot machine ด้วย อ่า
Time machine
ไปไปสล็อตดีกว่า อ่า มันใกล้กว่า
มีสล็อตด้วย
นี่นี่ทางนี้
ผมพอผมพอ get แล้วว่ามัน lag เพราะอะไร มัน lag เพราะไอ้พวกต้นไม้นี่เองเถาวัลย์
อ๋อ นี่ครับ ซื้อไอ้ตรงไอเขาเรียกว่าอะไรนะเศษทอง อ่า แล้วก็กดเล่นเลย
ฮะ ก้อนละสักก้อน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 ละสามร้อยเลยเหรอ
ได้ครับ
แพงจุง
มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ ลองคลิกขวาดูครับ
โอ้ coin coin แปลว่าเงินหรือตังอะไรพวกนี้นะผม ถ้าสมมติว่ามันเหมือนกันคือก็จะได้รางวัลไปเลยใช่ป่ะ
อ่าใช่ครับก็ได้ได้เงินตามที่บอกตรงนี้ครับ
โอเคป่ะ อ่ะผมได้อะไร
ไอ้ป้ายนี้ครับ อ่า
ไปเดี๋ยวผมลุ้นเสร็จเดี๋ยวผมไปเล่นมินิเกมให้ดูกันเลยฮึบผมมินิเกมค่อนข้างใหญ่ เฮ้ย ผมได้ขวานน่ะ แต่ไม่ได้อะไรเลย ผมไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ก็มันขวานเหล็กกับขวานหิน <laughs>
โอเคป่ะ เราไปเล่นมินิเกมกันเลยดีกว่า โอเค เราจะตัดไปเลยครับ ป้าย อ่า นะฮะก็เลยเยอะก็อยู่ที่มินิเกมเรียบร้อยนะผมที่ผมบอกนะ ผมก็รู้จักเขาตั้งแต่มินิเกมนี้นะผมอ่าก็จะมาแบบท้าชิงกันนะครับว่าใครว่าผมกับคุณก้องใครจะชนะกันแน่นะผมโอเค ก่อนที่จะชนะนะผมก็จะร้อนแรงก่อนนะ อ่า ร้อนแรงร้อนแรงเอาร้อนแรงดิร้อนแรงอ้าวโอเค ร้อนแรงแล้วอุ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้เมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ย อีกยี่สิบวิครับ อีกสิบวิ เอาละตอนนี้มินิเกมก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม ให้อยู่ตรงกลางไว้นะผม บล็อก บล็อกนี้ครับผม บล็อกนี้ครับ นี่เอามาวางอย่างนี้เพื่อการเปรียบเทียบกันนะผม อ่า รับรองผมชนะคุณก้องอยู่แล้ว ไม่ต้องดูก็รู้นะครับผม เพราะแข่งกันตอนนั้นผมตายคนแรกเลยนะ โอเค สีต่อไป สี เอ้ย ขาวขาว เฮ้ย บล็อกนี้ ขอบล็อกนี้ บล็อกนี้ เอาบล็อกนี้ บล็อกนี้
เฮ้ยผมหล่น นะ
คุณก้องไปนะครับผมชนะ เย้ คุณก้องก็แพ้แล้วเย
หล่นเลยผมหล่น
้ โอ้ แพ้แล้ว คุณก้องแพ้แล้ว เย้ คุณชนะ เออ เฮ้ย เจอ อ่ะ แพ้เลย
อ้าวตก <laughs> ได้
อ่ะ คลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมกับเซิร์ฟ กับเซิร์ฟอะไรครับผม